ชิคกี้พายจะตัดแล้วนะคะ ตัดตรงหัวมันก่อนดีกว่า ดูนะคะ โอ้ my god oh my god ค่ะ เอ้ยทำไมไม่ใส่ เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะ ทุกคนค่ะช่วงนี้อากาศหนาวมากเลยนะคะ ชิคกี้พายขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ชิคกี้พายเป็นห่วงค่ะ ชิคกี้พายไม่ได้อาบน้ำมาสามวันแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ชิคกี้พายมีอะไรสนุกสนุกมาฝากทุกคนด้วยค่ะ นั่นก็คือตัดเปิดสกุชชี่ของเล่นแล้วก็ตุ๊กตานะคะ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า Cutting Open Challenge นะคะ ชิคกี้พายตื่นเต้นมากเลยนะคะ ตุ๊กตาของชิคกี้พายนี่ค่ะ เราจะมาตัดแล้วก็เปิดดูข้างในกันเลยนะคะ ชิคกี้พายตื่นเต้นมาก เห็นตุ๊กตาของชิคกี้พายไหมคะ น่ารักไหมคะ ชิคกี้พายซื้อมาจากพิงค์ นะคะ โอเค ชิคกี้พายมีกรรไกรโอเคค่ะทุกคนค่ะ ก่อนที่ชิคกี้พายจะลงมือตัดสกุชชี่แล้วก็ตุ๊กตานะคะ ชิคกี้พายขอท้าทุกคนนะคะท้าทุกคนดูข้างล่าง กดไลค์ให้ชิคกี้พายให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ชิคกี้พายจะตัดแล้วนะคะ ตัดตรงหัวมันก่อนดีกว่า ดูนะคะ ดูนะคะ ทุกคนเห็นหัวมันไหมคะ แล้วเดี๋ยวชิคกี้พายจะดูว่าข้างในมันคืออะไรอุ้ย อะไรอ่ะอุ้ยทุกคนมันมีอันนี้ด้วยอ่ะ ชิคกี้พายอยากรู้ อันนี้มันเป็นตานะคะ เห็นข้างในไหมไหมคะตุ๊กตาตัวนี้นะคะ โอเค ชิคกี้พายจะลองตัดดูนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะตัดจมูกมันออกก่อนนะคะอ่าออกไปแล้วนะคะ จมูก สวยไหมคะ อันนี้มันเป็นเขี้ยวนะ จะตัดออกยังไงเนี่ย แข็งมากอะสงสัยชิคกี้พายต้องใช้มีดแล้วค่ะ อ๋อทุกคนคะอันนี้แกะออกไม่ได้นะคะ ชิคกี้พายพยายามแล้วนะคะ เด็กๆที่ดูอยู่ที่บ้านนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ มีดอันตรายค่ะ ชิ้นต่อไปนี่ค่ะ เป็นตุ๊กตาเก่านะคะ มีเสียงด้วยนะคะ ช้างน้อย มีเสียงด้วยได้ยินไหมคะ ชิคกี้พายจะตัดแล้วนะคะ ดูว่าข้างในมันคืออะไร ตัดหัวอันนี้ออกก่อน โอ้ นี่ค่ะ โอ้ โอเค เราตัดแขนมันออกดิ มันมีเสียงอ่ะ ข้างในช้างน้อยนี่มันมีอะไรนะคะ ว่าชิคกี้พายเจออะไรบางอย่าง ว้าว ทุกคน นี่ค่ะมันมีอันนี้นะคะดูนี่ค่ะก็จะมีแต่อันนี้นะคะเห็นไหมคะไม่มีอะไรข้างในเลยแล้วก็ก็จะมีอันนี้ที่บีบแล้วมันจะมีเสียงนะคะโอ้ทุกคนเคยเห็นไหมคะนี่ค่ะชิคกี้พายต้องประกอบอันนี้ด้วยโอเคเสียแล้วนะคะโอเคค่ะทุกคนค่ะชิ้นต่อไปนะคะนี่ค่ะสีเหลืองเข้ากับชิคกี้พายชิคกี้พายชอบสีเหลืองนะคะนี่ค่ะน่ารักไหมคะเดี๋ยวดูนะคะตึ๊บตึ๊บทุกคนทำไมรู้ไหมมันนิ่มมากอ่ะทุกคนดูค่ะโอ้โอ้โอ้ยมันมีไฟด้วยอ่ะทุกคนเห็นไหมคะตึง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 มันเด้งดึงได้ด้วยนะคะเด้งดึงมากนี่ค่ะเห็นไหมคะ โอเคค่ะชิคกี้พายจะตัดแล้วนะคะ โอ้ มันเป็นลมนะคะแล้วก็เดี๋ยวชิคกี้พายจะตัดแล้วนะคะว่าโอ้ อันนี้ใช่ไหมที่มันทำให้เป็นไฟอ่ะใช่แล้วโอ้นี่เห็นไหมเอ่ยว้าว สวยมากเป็นสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะแล้วก็ดูข้างในค่ะไม่มีอะไรเลยแล้วมันเป็นอ่า เป็นแบบนี้ค่ะ โอเคเรามาตัดให้มันเป็นว้าวสนุกมากอ่ะโอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคะชิ้นต่อไปนะคะเป็นสกุชชี่นะคะนี่ค่ะว้าวนิ่มมากเลยนะคะชิคกี้พายบีบแล้วก็มันก็จะพองกับโอเคพร้อมหรือยังคะวันนี้ชิคกี้พายรีวิวสกุชชี่แล้วนะคะแล้วก็เรามาจ้านี้ออกกันเลยดีกว่านะคะเห็นตามันไหมคะทุกคนคะข้างในมันเป็นแบบนี้ค่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะอืมกลิ่นหอมมากเดี๋ยวชิคกี้พายตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วกัน โอเคค่ะตัวนี้นะคะไม่มีอะไรข้างในนะคะชิคกี้พายขอชิ้นต่อไปแล้วกันนะคะนี่ค่ะทุกคนคะเป็นตุ๊กตาที่ชิคกี้พายชอบมากเลยนะคะเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะชิคกี้พายฝันอยากเป็นเจ้าหญิงไงคะทุกคนเห็นไหมคะเห็นไหมคะมันก็จะมีรูปผู้หญิงอยู่ข้างในนะคะข้างนอกนี่ก็จะเป็นขวดแก้วนะคะไม่รู้ว่าจะเปิดดูข้างในอย่างไรนะคะใช้กรรไกรไม่ได้นะคะชิคกี้พายต้องใช้มีดนะคะ โอ้โอ้ว้าวทุกคนคะออกมาแล้วค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะว้าวอันนี้มันเหมือนหลอดไฟโฟมอ่ะทุกคนเห็นไหมคะโอ้นี่เป็นกาวค่ะเห็นไหมคะชิคกี้พายตื่นเต้นมาก ข้างในมันคืออะไร โอ้ my god อันนี้มันเป็นน้ำอ่ะแล้วก็มีกากเพชรด้วยนะคะเห็นไหมคะ เป็นน้ำแล้วก็มีกากเพชรเดี๋ยวชิคกี้พายดึงถึงว้าวนี่เป็นเจ้าหญิงค่ะมันเป็นพลาสติกนะคะแล้วอันนี้ก็จะแข็งแข็ง มันเป็นหินอ่ะ โอเคชิคกี้พายเทลงแล้วนะ นี่ค่ะ หมดแล้ว โอเคชิคกี้พายมีผ้า แล้วทุกคนเห็นผ้าชิคกี้พายไหมคะ เป็นกากเพชรสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ โอเค ชิ้นต่อไปเลยนะคะ เป็นสิ่งที่ชิคกี้พายชอบมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สกุชชี่ผักกาดขาวนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่บีบแบบนี้ได้ด้วยนะ สกุชชี่อ่ะชิคกี้พายชอบบีบแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันผ่อนคลายนะคะ แต่วันนี้ค่ะชิคกี้พายจะมาดูว่าข้างในสกุชชี่ตัวนี้อ่ะมันคืออะไร ชิคกี้พายจะเริ่มตัดจากตรงนี้นะคะแล้วข้างในมันคืออะไรอ่ะ ดูนี่ค่ะ โอ้ my god อันนี้อะไรอ่ะแอะนี่ค่ะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะลองตัดข้างในนะคะว่ามันมีอะไร นี่ค่ะไม่มีอะไรเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวตัดให้มันเป็นแบบนี้ดีกว่า นี่ เวลาผัดผักกาดขาวชิคกี้พายชอบทำแบบนี้นะคะ หมดแล้วนะคะผักกาดขาวของชิคกี้พายยำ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 โอเค โอเค เรากินผักเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือมะเขือนะคะ มะเขือของชิคกี้พายวันนี้ลูกเล็กไปหน่อยนะคะ แต่สกุชชี่อ่ะแพงมากเลย ชิคกี้พายมีสกุชชี่ที่เป็นมะเขือด้วยนะคะ โอเคดูว่าข้างในมะเขือมีอะไรนะ ชิคกี้พายจะตัดจากตรงนี้แล้วกันนะคะชุบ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  โอ้ my god ทุกคนดูมันมันออกมานะคะอ๋อเหมือนบีบสิวเลยอ่ะ อุ้ยมะเขือขี้แล้ว ดูดูหน่อยอุ้ยสวยมากอ่ะ กินได้ไหมอ่ะ กินได้ไหม ไม่ได้ กินไม่ได้นะคะ โอ้ my god ทุกคนคะรู้ไหม squishy อ่ะข้างในมันเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างใน squishy อ่ะอันนี้เหนียวมากเลยนะคะ ชิคกี้พายจะตัดมาแบบนี้ มันก็คือพลาสติกนั่นเอง ว้าว ทุกคนคะ ดูนี่ค่ะ อ้าว อะไรมีสีเขียวอยู่ข้างในอ่ะ โอ้ นี่ค่ะ หมดแล้ว นี่ค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ หลายๆคนนะคะ ถามชิคกี้พายว่าชิคกี้พายรู้จักสกุชชี่ไหม ชิคกี้พายรู้จักค่ะ แล้วชิ้นต่อไปก็คือกล้วยนี่เองค่ะ กล้วยมีคุณประโยชน์มากมายเลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ ทุกคนดูนะคะ โอเค ทุกคนคะ เห็นไหมคะ กล้วยสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เขาแกะมาให้ชิคกี้พายเรียบร้อย ข้างในก็จะเป็นกล้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นเปลือกกล้วย แล้วทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะบีบกล้วยออกมาแล้วนะคะ ปุ๊บ <laughs> อุ้ยสนุกอ่ะ โอ้โอ้ banana อ๋อนี่ค่ะทุกคนเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเอ้ยทำไมไม่เป็นกล้วยนะสนุก ชิคกี้พายชิคกี้พายโอเคเดี๋ยวชิคกี้พายจะตัดตรงนี้ก่อนนะคะ Oh no Oh no ชิคกี้พาย อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะคะ ข้างในมันเป็นรูนะคะ ตัดตรงนี้ออกดีกว่านะคะ ตัดกล้วยออกมาก่อน โอ้ Oh no นี่ค่ะทุกคนค่ะ มันเป็นพลาสติกทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ เป็นพลาสติกนะคะ ว้าว แล้วก็ดูว่า ข้างในมันยังมีกล้วยไหม ข้างในมันเป็นลมนะคะ ตอนที่ชิคกี้พายบีบอย่างนี้มันก็จะ กล้วยของเราก็จะโผล่ออกมานะคะ โอเคตัดให้มันเละเลยก็ได้นี่เห็นไหมคะ ไม่มีอะไรเลย อุ้ยแต่แพงมากอ่ะ ดูนะคะ แล้วชิ้นต่อไปนะคะ นี่ค่ะทุกคนคะ เป็นข้าวโพดนะคะงาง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 ชิคกี้พายเสียดายมากอ่ะไม่อยากตัดดูข้างในของเธอเลย แต่ชิคกี้พายอยากรู้ว่าข้างในอันนี้มันคืออะไรนะคะชิคกี้พายชอบกินมากเลยนะคะ มันกินไม่ได้นะคะ โอเค ทุกคนเห็นไหมคะ โอเค ชิคกี้พายจะตัดจากตรงนี้นะคะ โอเค ว้าว หลุดไปแล้วค่ะ โอเค ต่อไปชิคกี้พายก็จะตัดจากตรงนี้ นี่ค่ะทุกคนนะคะ เราสามารถแกะออกได้ด้วยนะคะ ชิคกี้พายจะตัดแยกเฉพาะข้าวโพดก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็น เปลือกมันนะคะ เห็นไหมคะ เป็นพลาสติกใส แต่ว่าเป็นสีเขียวค่ะ โอเค โอเค แล้วข้างในข้าวโพดก็จะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีเขียว อยู่ข้างในชิคกี้พายอยากรู้ว่ามันคืออะไร อืม ว้าว ทุกคนคะ มันมีอันนี้อีกแล้วอะไอตัวเหลวๆเนี่ย เห็นไหมคะอู้ ชิคกี้พายบีบสิวให้ข้าวโพดดีกว่าอู้ นี่ค่ะดูว่าคะ โอ้ยอันนี้ไม่เหลวอะพอจับได้นะคะ ไม่ค่อยติดมือ แต่ว่ามันละเอียดมากอะข้างในมันก็จะ เป็นแบบนี้นะคะ โอ้พอกลับอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นกล้วยนะคะ ทุกคนดูค่ะ เหมือนกล้วยไหมคะ มันไม่เหมือนข้าวโพดแล้วอ่ะ ทุกคนดูนะคะ มันจะเป็น นี่ถ้าเราเปิดอีกด้านหนึ่งเหมือนข้าวโพด นี่ไง กลายเป็นข้าวโพดละ โอเค ชิคกี้พายกินข้าวโพดกับกล้วยเสร็จแล้วนะคะ โอเค ชิ้นต่อไปนะคะ ทุกคนคะ เป็นตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ ชิคกี้พายก็ซื้อมาจากพิง นั่นแหละ ชิคกี้พายไม่อยากตัดอะแต่ว่าชิคกี้พายอยากรู้ว่าข้างในมันคืออะไร โอเคอุ้ยมันนั่งได้ด้วยอะทุกคนดูนะคะ เจ้านกน้อยจะบินไปห โอเค ตัดตรงนี้ออกก่อนนะคะ โอเค เราตัดคอออกดีกว่า โอ้เจ้านกฮูกน้อย ข้างในมันก็จะเป็นอันนี้อีกแล้วนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย โอ้ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ย ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายเทให้ เดี๋ยวกันนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนดูนะคะ โอ้ซูซูอันนี้มันคืออะไรเอ่ย ชิคกี้พายไม่รู้จักนะคะอันนี้คืออะไร โอเค แล้วก็ข้างในก็ไม่มีอะไรนะคะ นี่ค่ะ หมดแล้ว ว้าว มีแค่นี้เหรอ เมื่อตัวที่แล้วนะคะ ชิคกี้พายลืมดูว่าข้างในมันคืออะไร เดี๋ยวชิคกี้พายแกะอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัดหางมันออกก่อน ว้าว นี่ค่ะ อ้าว มีถุงอันนี้อีกแล้วอ่ะ ทุกคนดูนะคะ นี่น่าจะไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ ก็เหลือแค่นี้นะคะ โอเค แล้วก็นี่ก็จะเป็นถุงถุงหนึ่งนะคะ ว้าว อันนี้สวยมากเลยนะคะ ทุกคนดูค่ะ ทำเป็นน้ำตก ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้ว่าชิคกี้พายชอบมากเลยนะคะ อันนี้ชิคกี้พายซื้อมาที่ตลาดไนท์บาซ่าเชียงใหม่นะคะ โอเค นี่ค่ะทุกคนค่ะ เราสามารถปั้นแบบนี้ได้ เราก็เปลี่ยนหน้ามันแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่ามันนิ่มมากเลยนะ มีตาด้วยมันกับพริบตาสวยมาก โอ้โอ้มีผมด้วย เออโอเค ทุกคนดูนะคะ อุ้ยมันมีตาด้วยอ่ะ ทุกคนดูนะคะ ตามัน ชิคกี้พายจะตัดผมมันออกก่อนนะคะ ผมยาวแล้ว ตัดผมสักหน่อยนะคะ ว้าว หล่อมากอ่ะ เวลาตัดผมออก หล่อไหม หล่อแล้วนะคะ ชิคกี้พายจะผ่าตัดแล้วนะ อู้ อู้ อืม โอ้ยทำไมไม่ออกมา โอ้ โอ้ มันเหมือนกับสกุชชี่แต่อันนี้นิ่มมากอะเหมือนแป้งอะ นี่ค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะเป็นผงแป้งนะคะ ละเอียดมาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเค้กต่อนะคะ ชิคกี้พายจะเปิดมาแบบนี้ดีกว่า เห็นไหมคะ ที่จริงก็คือลูกโป่งนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นลูกโป่งนะคะ แล้วค่ะ เจียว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 ชิ้นต่อไปนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นสุดท้ายด้วยนะคะ อันนี้เป็นของเล่นที่ชิคกี้พายชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามันฝึกสมองฝึกสมาธิด้วยนะคะ นั่นก็คือ water game นะคะ water game water game water game <laughs> เฮ้ยสนุกมากเลยนะคะ Oh my god ชิคกี้พายต้องแกะมันออกเหรอคะเนี่ย มีบังคับซ้ายบังคับขวาด้วยนะคะ เหมือนเราอยู่ใต้ทะเลเลยนะคะ มีปลาเยอะมาก I gonna open water game cutting open water game อ๋อแกะยังไงอ่ะ มีตัวนี้ด้วยนะ โอ้ อันนี้กดไม่ได้นะคะ กดได้เฉพาะสองปุ่มนี้นะคะ ปุ่มสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะคะ โอ้ my god oh my god oh my god ว้าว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 จะเปิดยังไงอ่ะ โอเค ชิคกี้พายขอใช้มีดนะคะ โอเคทุกคน โอ้ อันนี้ออกมาแล้ว โอเค Oh my god อุ้ยมันมีท่อด้วยอ่ะ นี่ไง ชิคกี้พายผ่าตัดไอ้เครื่องเกมนี้ออกมาได้อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นปุ่ม control สีฟ้าเมื่อกี้นะคะ มันจะมี โอ้อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพเฉยๆเหรอ นี่ทุกคนอันนี้เป็นรูปภาพเฉยๆอ่ะ เป็นกระดาษนะคะ นี่ค่ะ ชิคกี้พายอุ้ย แต่ว่ามันสวยมากเป็นกระดาษนะคะ แล้วก็นี่ก็จะคล้ายๆกับสติกเกอร์นะคะ เห็นไหมคะ ชิคกี้พายจะตัดรูปปลาออกก่อน เพราะว่าทำให้ชิคกี้พายรู้สึกว่าชิคกี้พายอยู่ในดิสนีย์แลนด์ โอเค ตัดออกแล้วค่ะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคนค่ะ ข้างในไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็จะเป็นที่วางแผง เอ่อ ปุ่มอันนี้เฉยๆ แล้วก็นี่ก็จะเป็นปุ่ม control นะคะ ซ้าย อันนี้ เอ่อ ซ้าย ด้านนี้ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา มันเหมือนกับมีลมอยู่ คือบังคับให้มี อันนี้คือ คือมันเหมือนกับมีลมอ่ะ ทุกคนเห็นไหม นี่ ถ้ากดปุ่มนี้มันก็จะมาทางซ้ายนะคะ ถ้ากดปุ่มนี้มันก็จะมาทางขวา ว้าว นี่ค่ะ แล้วชิคกี้พายอยากรู้ว่าข้างในมันคืออะไร เราจะผ่าตัดไอ้ปุ่มนี้ออกแล้วนะคะ ไอ้ปุ่มนี้ไม่ โอ้ นี่มีน้ำหยดออกมาด้วย อุ้ยมันเป็นน้ำอ่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นข้างบนนี้ไหมอู้น้ำไหลออกมาแล้วนะคะ โอเค ชิคกี้พายจะ โอเคนะคะ แล้วชิคกี้พายก็จะตัด เอออันนี้ตัดไม่ได้ เดี๋ยวชิคกี้พายต้องเอาแกะอันนี้ออก เอา โอเค เอาไม่ได้ ขอ นี่ค่ะทุกคนคะน้ำหมดแล้วนะคะ โอเค นี่เห็นไหมคะ ว้าว หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ water game ของชิคกี้พาย โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ ชิคกี้พายไม่ได้มีเจตนาที่จะทำลายข้าวของนะคะ แต่ว่าในเมื่อเราอยากรู้เราก็ต้องตัดแล้วก็ดูข้างในนะคะ ชิคกี้พายหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ ชิคกี้พายรีวิวสกุชชี่แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับวิดีโอนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย ชิคกี้พายรักทุกคนนะคะ